ก็ที่แผลวันนี้ป้าดึก
สบายดีป้าลุง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน <laughs> อ่ะสบายดีป้าลุงเนอะลูก
อันนี้ป้าดู
กระหนบเนี่ยที่สบายดีป้าลุงกัน
อันนี้ป้าดู
นั่งหนบ
อันนี้ป้าดู
ไฟสินอนหนบมันสบายดีโพด
อันนี้ป้าดู เดี๋ยวเพื่อนป้าดูอันนี้ป้า
บักหลาเห็ดยังอยู่
นอนดู ให้นอนดูให้นอนดู
บักฮำนอนอยู่โอ้ยบักฮำกินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
แม่ จับบ้ามป่า
กินข้าวกับปิ้งปลา อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากไหม
อร่อย อร่อยมาก
ปีไผอันนี้
เปียปะไหว
<laughs> พี่น้องปีปลาเอื้อย ไผพาบักหลาเว้าลูก
ไม่ดำ
เว้าไปตัวที
น้ำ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 
อุ้ยหนาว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  หนาว แซ่แพ้เน่าบักหลานะ แซ่แพ้เน่าบักหลา
เนี่ยไปไหน
นี่ไงแพ้เน่า โอ้ยแพ้เน่าบ่ แพ้เน่าบ่
เฮ้ยพี่อย่าว่า
อยู่เฮือนกับไก่น้อยมื้อนี้พี่น้องฝนหยุดตกเนาะ เป็นอึมครึมอยู่ได้พี่น้อง
โอ้ให้ไปเหยียดหน้าขอให้
พอใครไปใส่
ไปเหยียดนาน
โอ้โหขอโทษขออภัยพี่น้อง อีพอไปใส่ก็ลูก
ขอให้ไปเหยียดนาน
อีพอใครไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานหาเงินเฮ็ดหยัง
มาดูหนุ่มห้าขาคอย
มาซื้อขนมให้ข่อย เฮ็ดงานมาซื้อขนมให้ข่อย เจ้าคือกินขนมหลายแท้
แบะบางคงก่อยนะน่ะ
ว้าย ท้องใหญ่จังเลย เบิ่งเบิ่งลูก
คงก่อยไหนไหน
ท้องไผใหญ่
ไป
บ่ห้ามกินหยัง
ที่เถาอมเถาพุ่งไหน
บ่ห้ามกินข้าวแล้วพุงใหญ่ บักหลากินข้าวกับหยัง
กินเถาน้ำป่า
กินข้าวกับปลาไผ่ปิ้งให้
ไม่แคท
โอ้ย
ไม่เคยเห็นตาลอย
จี้
ไม่เคยเห็นตาลอยแม่
ความแสบพี่น้อง
แก
ว่ายังเป็นเบิด
แก แก
ยากับเศร้าน่ะบ่ฮู้
แก แม่ แม่เป็นมา
แม่ใหญ่ดำไปไส
เปียไปเลี้ยงโม่
แม่ดำไปเลี้ยงอีโบ บักหลาคือบ่ไป
ไปให้ยูน้องแม่ให้ก่อยไปยินน้ำเขียว
บักหำสิอยู่นำแม่แคทสิไปเล่นน้ำเขียว
ใช่ไปยินน้ำเขียว
ว้ายไผสิพาไปเล่นลูก
แม่
ว้าย
เออ อย่าบอกอียังคอยยัง
อีพ่อไปหาเงินมาซื้อหยังลูก
ผู้หนุ่ม
ซื้อนมให้ไผ
ผู้หนุ่มให้ปลาข่อย
ซื้อนมให้ข่อย โดยไผสิ
ยอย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 
ซื้อนมอยู่โรงเรียนบ่ บักหำซื้อนมอยู่โรงเรียนบ่
นายยูจีไปผู้โรงเรียน
บักหำสิไปซื้อขนมอยู่โรงเรียน
นายพูดจีใหญ่
แม่ครูตีใด แม่ครูบ่ให้กินขนมเวลาไปโรงเรียน บ่
ให้ยังรู้ไม่หน่อยหน่อย
เงาขนมน้อย
เนี่ยน้ำนม น้ำหน่อยเนี่ย นมน้อยหน่อยแม่ น่ะเดี๋ยวมันก็
จ้าจ้าจ้า
นมน้อยหน่อย
อย่าวี่ผาวี่แพ้กว่ามันสิถือตาป่าลุง อานับ1ฮอด10ให้ป้าลุงพังแหน่ มาไว้ นับ1ฮอด10ดู อ่ะยืนดีๆสิถ่ายรูปให้นี่ อย่ามาอีกมันเหลื่อมนะ เหลื่อมพี่น้องมันสะท้อนแสง
ให้ไปดับป่าบุง หัวดาป่าดุงแม่
บังคับนับหนึ่ง
2 2 4 5 6 8
5 6 8
5 6 8
กะหนึ่งซะก่อนละวะ
1 2 3 4
5 6ว่านับดังๆดี
13 14 15 5 16 73 14 15 16 13 14
16แล้วก็17
10 10 16 13
16แล้วก็17 18
18
19
19
20 20 <laughs>
แม่ชวนช่วยเป็นหน่อย ชวนช่วย เนี่ยหดเนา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 
ชนเน่า
เออ
ชนแพ้ไผเน่านะ
ไม่ใช่ อืม
ชนแพ้บักหลาบ่ บักหลาบ่ไปโรงเรียนจักมื้อ
มันตกไหนมันเหยียด
ฝนตก
มันตก
ฝนตกนั่นแหละบักหลาบ่ไปโรงเรียนจักมื้อ
ที่เฉยที่ไป
4 มื้อผู้
อันนี้
ว้ายบ่ได้ไปโรงเรียน4 มื้อ 3 มื้อ แม่นบ่พุธพฤหัสศุกร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์4 วันค่ะ
เนี่ยนี่นี่นี่ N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 
เสียงจาก N N
N
มีจักตัดไม้ประจำตัวได้อพี่น้องเอ้ยนี่
N N N N
สั่งเด้ จักเลยไหมบ่
N N N N
ตัดไม้ให้ไผบักหลาตัดไม้ให้ไผ
N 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 ตาตาใช้แม่ ตาตาแม่เจ็บ
ห้ามสิตัดขาแม่แคท ตัดขาแม่แคทแล้วเฮ็ดได้สิเดินได้
ไข่ไข่ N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 .
แน่เลื่อยซิดเลย เลื่อยปืดน้ำมัน
N.
N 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 N. N.
ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจแหน่เด้อป้าลุง ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามรับชม ที่สำคัญก็บ่ข้ามโฆษณาคลิปเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ พอมีรายได้จุนเจือในครอบครัว ซื้อปลาแดกแป้งนัว ซื้อข้าวต้มขนมให้ไก่น้อย
N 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 ที่ตัดแขนแม่ N N
ตัดแขนแม่ แขนขาดได้สิได้ปิ้งปลาให้บักหล้ากิน
N N เอาทางนี้เอง N N N
ซังเด้พี่น้องเอ้ย